สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวบล็อกไร้สายจากทางค่าย Bosch นะครับวันนี้เป็นบล็อกไร้สายตัวใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Bosch นะครับรหัสรุ่น GDS สิบแปด วี ห้าสิบ นะครับ เป็นบล็อกขนาดไซส์ compact นะครับขนาดเล็ก ตัวเครื่องก็จะอยู่ที่ประมาณกำปั้นนะครับ หรือวัดด้วยเวอร์เนียนะครับความยาวจากหัว square drive ถึงท้ายเครื่องนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่คร่าวๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ ตัวเครื่องกันครับตัวเครื่องหน้าตางานประกอบก็สไตล์ Bosch ครับเรียบร้อยดีอยู่แล้วนะครับเราลองมาดูที่ฐานแบตนะครับฐานแบตตัวนี้นะครับมีสปริงนะครับสามารถให้ตัวได้ เผื่อใช้งานนะครับทนแรงสั่นสะเทือนนะครับแบตจะไม่หลุดลงมา เดี๋ยวเราลองมาดูที่สเปคตัวเครื่องนะครับสเปคตัวเครื่องนะครับเกียร์หนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบประมาณ แปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับเกียร์สองนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบนะครับก็ประมาณ สองร้อย นิวตันนะครับส่วนเกียร์สามก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อย รอบนะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับในการไขเข้านะครับแต่ตัวนี้ไขออกก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นิวตันนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในการใช้งานนะครับโหมดต่างๆนะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานนะครับอันนี้เป็นโหมดไขเข้านะครับไขเข้าก็จะมีด้วยกันนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สอง แล้วก็เกียร์สามนะครับ จะมีด้วยกันสามระดับนะครับส่วนฟังก์ชันในการไขออกนะครับ จะมีโหมด เอ บี อาร์ นะครับในการไขออกนะครับ ปิดก็ได้นะครับใช้ก็ได้นะครับ เอ บี อาร์ นะครับขนาดที่เราถอดน็อตนะครับ เมื่อน็อตออกครับบล็อกจะหยุดการทำงานทันที อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเอามือจับให้ดูนะครับ อันนี้เปิดโหมด เอ บี อาร์ นะครับ ทดสอบนะครับลองสังเกตมือดูดีๆนะครับ อ่าเมื่อปล่อยน็อตออกปุ๊บ เครื่องจะหยุดการทำงานทันทีนะครับลองดูอีกทีนะครับ อ่าอันนี้มือยังกำสวิตช์อยู่นะครับ แต่เครื่องหยุดการทำงานถ้าเราปิดนะครับ เครื่องก็ยังคงทำงานต่อเนื่องนะครับ คร่าวๆนะครับฟังก์ชันในการใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนไขเข้าก็ตามลำดับเลยครับเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สามนะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานในงานไขเข้าก็มีแค่ประมาณนี้นะครับรูปร่างตัวเครื่องขนาดกระทัดรัดนะครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับ เหมาะกับงานเพศไหนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปลองทดสอบการใช้งานดูนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบกันเลยครับ จากที่เราได้ทำการทดสอบเจ้าตัว Bosch GDS สิบแปด วี สามห้าศูนย์ ตัวนี้ไปนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับน็อตเบอร์ สิบสี่ สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ก็ทำงานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็โหมดการทำงานของเขานะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ เฉพาะโหมด เอ บี อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถหยุดน็อตได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ทำให้น็อตเราไม่ตกไม่หล่นนะครับ แต่ข้อเสียของเขานะครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ นั่นก็คืออ่าเขาเริ่มต้นด้วยที่รอบเร็วไปนิดนึงนะครับ อันนี้คือรอบเริ่มต้นของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะเร็ว ซึ่งข้อเสียของการเริ่มต้นด้วยรอบเร็วนะครับ เวลาเราทำงานมือเดียวนะครับ แล้วเราก็จะเอาหัวน็อตนะครับ ใส่ไปที่ตรงนี้นะครับ ถ้าองศาเกลียวไม่ได้นะครับ จะทำให้น็อตเนี่ยปีนเกลียวได้ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเขาไขด้วย รอบเร็วนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเจ้าตัว ดี ซี F ตัวนี้นะครับ ตัว ดี ซี F ตัวนี้นะครับ การทำงานของเขาเริ่มต้นที่รอบช้านะครับ จะทำให้การไขน็อตเนี่ยจะค่อยๆไขเข้าไปนะ จะมีจังหวะในการปรับเกลียวได้ดีกว่านะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คืออ่ารอบอ่าสวิตช์นะครับเขาก็จะค่อนข้างที่จะช้าๆไปนิดนึงนะครับ จะไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่ สังเกตดูนะครับ อ่าอันนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะ ถ้าจะเทียบกับเจ้า ดี ซี F ตัวนี้นะครับ สังเกตดูที่นิ้วนะครับ อ่าสวิตช์ของเจ้า ดี ซี F จะไม่ค่อยช้านะครับ จะค่อนข้างที่จะไวติดมือนะครับ จะเป็นงานหนักของ Bosch หรือเปล่านี้ผมไม่รู้นะ เพราะว่า Bosch ตัวนี้นะครับ จะต้องไปเจอกับ คู่แข่งในแบรนด์หลักอีกหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ แต่ Bosch ก็ทำราคาได้ค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ราคา สองพัน ไปปลายๆ สามพัน ต้น ๆ นะครับ ก็เอาไว้เผื่อเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับเพื่อน ๆ ที่จะกำลังมองหาบล็อกไร้สายขนาด compact ขนาดเล็กนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ